ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยกาวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมา เลขที่ออก สามแปดแปดเก้าสามสอง ล่าง แปดเก้า ครับผมสามตัวบนตรงๆกับเก้าสามสองเด้อพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งผลงานก่อนนะครับเนาะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาติดตามครับผมแนวทางนะครับเนาะของปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง กะเข้ากันเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขครับผมแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมปู่วิ่งมาที่เก้ากับศูนย์ครับผมเข้าเก้าแปดครับพี่น้องครับ เก้าแปด แปดเก้านี่คือมาอยู่ข้างล่างอีกไอ้
มันตัวกันเนี่ย
อ๋อปู่เอาลงมากันไว้อีก
แม่น
กันกลับให้พร้อม
กลับไปพร้อม
โอ้ตัวนี้จริงๆพี่น้อง เอฟ ซี น่าจะเป็นตัวที่แบบผิดสังเกตนะครับเนาะเพราะว่ามันมีสองเทื่อครับผมเป็นตัวที่เพิ่นสิใส่ใจเป็นพิเศษอ่ะสำหรับงวดนี้ก็เข้ามาแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งกันเลยครับผม
อืม วันศุกร์ ที่สอง ก็เป็นงวดแรกนะพี่น้องเนาะงวดแรกของเดือน ลาวพัฒนา ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ <coughs> บนล่างนะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูด แต่ว่างามเลยเลขสี่กับห้า
วันนี้ก็อย่าให้พลาดเด้อครับพี่น้องกันเลขปูเขาครับ
อืม สี่กับห้านะครับ
เอากันให้
อืมหน่อยสิ ครับเอาเบิ่งปูจับคู่นะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หกนะครับ นี่คือหลักสี่ ครับมาเบิ่งหลักหาพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหกนะครับ ครับก็มีตัวกันคือเก่านะครับเนาะปูเพิ่นบ่ขาดตั้งแต่เลขเป่าเลขกันนะครับ กันเป่ากันเบิ้ลนะครับเนาะวันศุกร์บ่แน่นอนนะพี่น้องเด้อ นี่ หกหก ไม่ละสองสอง <laughs> สองสองสิมาดูได้ ศูนย์ศูนย์นะครับ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวเป่าตัวเบิ้ลเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ก่อนวันศุกร์ที่ผ่านมากับเป่า นะครับ เลขที่ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะครับวันศุกร์เด้อพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้านะครับ ครับจับคู่สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหกนะครับเนาะ ครับส่วนตัวกันนะครับเด้อกันเบิ้ลกันเป่ากับหกหก สองสอง ศูนย์ศูนย์นะครับ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้อง มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเพื่อมันเป็นตัวกลับนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เขาปังๆเด้อ ปังๆตรงๆเนาะพี่น้องเนาะครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกัน นะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อ้าวเป็นไงพี่น้อง <laughs> หลังจากฟังพ่อแต้มแล้วอย่าเฝ้าหลับเด้อ
อ่า
อ้าว
อ่า เวลาบ่ได้ ปัดฟังเทศน์เนี่ย
เออ อนุโมทนานำ <laughs> เอาสำหรับตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับลาวพัฒนากันนะครับเนาะครับปู่หาเจ็ดแปดงวดนี้ฟันที่สี่กับห้าครับพี่น้องครับเลขวิ่งปูบ่ได้เด่นตัวใดมาเด้อครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบครับผมครับตัวสังเกตพยายามนั่งสังเกตอยู่กะครับติดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะครับมีแปลกๆที่ติดนำกันก็มีสองก็มีคือเก่าหกก็มีดังนั้นครับงวดนี้ ทิ้งบ่ได้จักตัวครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ครับผม สี่สอง ห้าสอง สี่หก ห้าหก ครับผมเลขเบิ่นเลขกันนี่กะครับนั่งรุ่นอยู่สิมีเจ็ดเจ็ดบ่เนาะมีแต่หกหกครับพี่น้องครับก็อย่าลืมครับผมเขามากดติดตามเอาไว้กะไปเบิ่งให้บ่าวแหลมทุกคลิปครับพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงพี่น้องจะบ่ได้พลาดกันนะครับเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาครับผมฝากพี่ฝากน้องเอาไว้งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆคือเห็นแหละครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคหมานทุกผู้ทุกคนร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับผม